โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเสียงใหม่ ตกมาหอดของไฟฟ้าเป็นสีครึมครึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน โอ้ยละนา อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยเมษายนกลายไปแล้วพฤษภาผัดมาต่อฝนตกลงจากจนใบหญ้ากระปงมาพวกชาวนากระเตรียมไว้ทั้งไถกับขาดปั่นเสือกไว้สิไถดันว่าหูดนาฟังเสียงจ้าคนเฒ่าสวยหอดมืออื่นพ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าปูตาให้สุหาเตรียมไว้เฮือนละโตเอาเด้อไก่เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นที่ดีปีนี้สิบ่ดีท่านปีใดข้างไก่โค้งยาวๆคือเกี่ยวพ่อเฒ่าจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดีมาเต็มที่แต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถนาขาดใบทาพ่อได้โจกถึงงานแม่บักหำอยู่บ้านกะเฝ้าตื่นคือกันเตรียมเอาฟืนมาดังไฟเป่าฟูทั้งฟูเสียงมีไฟควนกลุ่มในครัวลูกหอมหอมกระบองกล่อมเคี้ยไว้เอาน้ำไว้ใส่มวยน้ำหวดแล้วเอาเข้ามาเศร้าสองมือจับหวดมาสุบหมอเสียงลูกอให้ไว้ไว้กวยลูกเน่พ่อลูกหลับแม่ผัดฝ่าวหาถ้วยพ้องจองตักปลาแดกใส่ถ้วยเกลือตื้มแถมน้ำสิได้ไปหน้าเซ่พอบักหำไปแล้วเสียงเงื่อนไก่แซวแซวกะเฝ้าตื่นเอิ่นใส่กันพองเบานั้นทั้งเท่า พองอาเฮม พองอาเฮม ละนา อันนี้ล่ะพ่อเมื่อตาวันขึ้นสีไม้ไม้พอพุ่มภูบ้ากะหาบตาได้ทั้งเฝ้าว่าพ้องเดินมือนึงอุ้มลูกหน่อยเฝ้าเล็งลงหน้าขวากะขวาทั้งโตกะผัดค่อยกินเขาเสร็จดีแล้วลงดำจะไว้ไว้แขนหนูลูกหน่อยไว้เสียงให้กะสร้างมัน มือเนียงขันตุ่มอยู่ในนาสวยไม้ไม้แดดเผาทั้งหอนขอบอยากมีน้ำบานเศร้านาจังนากำหน้าดำดำเมนเศร้านาเฮ็ดเลี้ยงพวกพี่น้องคนเฒ่าจังเจริญเพิ่นจังเอิ้นว่ากระดูกสันหลังหันบ่มีชาวนาบ่ได้เป็นเมืองบ้านพ่อจะเสร็จดำแล้วตาเว้นเจ้าค่ายคำพอบักคำขึ้นทอเจ้า สิโลกา เมียนเนเดอ เมียนเนเดอ โอ้ยนา โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเสียงใหม่ ตกมาหอดของไฟฟ้าเป็นสีครึมครึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน โอ้ยละนา อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยเมษายนกลายไปแล้วพฤษภาพัดมาต่อฝนตกลงจากจนใบหญ้ากระปงมาพวกชาวนาก็เตรียมไว้ทั้งไถกับขาดปั่นเสือกไว้สิไถดันว่าหูดนาฟังเสียงจ่าคนเฒ่าสวยหอดมืออื่นพ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าปูตาให้สูหาเตรียมไว้เฮือนละโตเอาเด้อไก่เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นที่ดีปีนี้สิบ่ดีท่านปีใดข้างไก่โค้งยาวๆคือเกี่ยวพ่อเฒ่าจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดีมาเต็มที่แต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถนาขาดใบทาพ่อได้โจกถึงงานแม่บักหำอยู่บ้านกับเฝ้าตื่นคือกันเตรียมเอาฟืนมาดังไฟเป่าฟูทั้งฟูเสียงมีไฟควนกลุ่มในครัวลูกหอมหอมกระบองกล่อมเคี้ยไว้เอาน้ำไว้ใส่มวยน้ำหวดแล้วเอาเข้ามาเศร้าสองมือจับหวดมาสุบหมอเสียงลูกอให้ไว้ไว้กวยลูกเน่พ่อลูกหลับแม่ผัดฝ่าวหาถ้วยพองจองตักปลาแดกใส่ถ้วยเกลือตื้มแถมน้ำสิได้ไปหน้าเซ่พอบักหำไปแล้วเสียงเงื่อนไก่แซวแซวกะเฝ้าตื่นเอิ่นใส่กันพองเบา นั้นทั้งเท่า พองอาเฮม พองอาเฮม ยละนา อันนี้ล่ะพ่อเมื่อตาวันขึ้นสีไม้ไม้พอพุ่มภูบ้ากะหาบตาได้ทั้งเฝ้าว่าพ้องเดินมือนึงอุ้มลูกหน่อยเฝ้าเล็งลงหน้าขวากับขวาทั้งโตกับผัดค่อยกินเขาเสร็จดีแล้วลงดำจะไว้ไว้แขนหนูลูกหน่อยใบเสียงไห้กะสร้างมันมือเนียงขันตุ่มอยู่ในนาสวยไม้ไม้แดดเผาทั้งหอนขอบอยากมีน้ำบานเศร้านาจังนากำหน้าดำดำเมนเศร้านาเฮ็ดเลี้ยงพวกพี่น้องคนเฒ่าจังเจริญเพิ่นจังเอิ้นว่ากระดูกสันหลังหันบ่มีชาวนาบ่ได้เป็นเมืองบ้านพ่อจะเสร็จดำแล้วตาเว้นเจ้าค่ายคำพอบักคำขึ้นทอเจ้า สิโลกา เมียนเนเดอ เมียนเนเดอ โอ้ยนา โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องคอยเสียงย้อนย้อนดังไกล เป็นอย่างเด้จังว่าไปห้องไก่หัวคันไหนพอให้น้องได้นอนหำเสียงฟ้าห้องตึมตำสาวบ่ลำคิดฮอดสู้ได้ลงโอ้ โอ้บ่เศร้า โอ้บ่เศร้า โอ้ยละนา อันนี้ต่อจากนี้สิได้ลำต่อขวัญสองผัวเมียทำหน้าซอยกันกระจนแล้วพอจะเสร็จดำแล้วตาเว้นข่ายคำพ่อบักคำขึ้นต่อเจ้าโลกาวาเนเด้อผัวว่าเมื่อก่อนสาตีข่อยสิโลกคนเดียวเมียอีนางเมื่อบานพอจะแล้วเตรียมเมาถ้วยบวงหากกะตาตรงตอนก็ทั้งอุ้มมาลูกน้ำเสียงฟ้าห้องตุ่มต่ำฝ่ายางมาเฮือนเสียงฝนมามืดมัวเมาฝ่านำขนาขึ้นเมื่อบานเขียดจะหน้าห้องออกแอกเหลียวออกแหวกเบื้องน้ำสิเป็นคืนจังทะเล มองมาบางเห็นนุ่นตาลมือจุ่มกุมเห็นแต่ก่อไผ่บานลายสายใบหุ่มว่าหอน้ำฝ่าวย่างจำเข้าป่าสอนล้นเสียงวอนบอนเลไลส่งเสียงเมงวงเห็นเป็นพวงตันหนาหางนกยุงเหลืองหุยหุยเสียงคนคุยสิเข้าบ้านเย็นแล้วสิตาเมื่อกลุ่มลูกเต่าจุงงูหัวควายฝนตกห้ำเล็งไว้ไว้เขาไว้ไว้เจ้าเสียงฮือเสือกฝาดควายบักเล่พองตู่เด็กหน่อยว่าขี้หลังเสียงมาลึงตึงตังฝนไหลมาทันฝนตกลงเปียกปอนเต็มเปื้อนพอถึงเงินมือหนาวขันไหนงับแงบขันเป็นว่างตาไว้ สิเตรียมสิน แม่นเปลี่ยนแพ้ แม่นเปลี่ยนแพ้ โอ้ยละนา อันนี้ผูกควายแม่ลูกลายาสุให้มันหลุดพากระตูตีไล่ใส่ก่อนให้มันเน้นเมียสิดังไฟถาเอาปลามาต้มปนขั้นพ่อใหญ่ผู้อยู่บ้านอาฮือพองว่าพองถามน้ำบ่ท่วมบ่อีหลาให้ใหญ่กกสะแบงดินบ่แข็งบ่อีนางให้เข้มข้นนั้นเสียงทำกันเต็มบ้านกลับจากหน้ามืดกุมพูถึงยามนอนพากันขดขี้คู่นอนแล้วกะบ่ติงอันจังสี่เพิ่นจังว่าชาวนาถึงเวลาสมควรสิตาวลาเด้อค่ะปีสิลาเด้อค่ะสิขอลาไปก่อนพวกพ่อเฒ่าแม่ลูกอ่อนหลานสิขอจากแล้วคุณป้ากะพ้องอาจากน้อยนี้สิได้ยางข้อมมอมไปข้อมมอมดังกระป๋อมง่อยไม่หลานสิไล่เมื่อบ้านหนองไหลคำมือจุ่มกุมเห็นแต่ก่อไผ่หุ่มสิเมื่อบ้าน เมียนคนเด้อสิลาแล้ว ผู้สุคน ผู้สุคน โอ้ยละนา